สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวอินสตาแกรมเออไม่ใช่สิ เออ Socialcam ทุกคน พัสดุมาส่งแล้วนะคะเป็นพัสดุนี่นะคะพัสดุ พัสดุ เป็นพัสดุเอ่อ เป็นของที่ร่วมกิจกรรมนะคะอันนี้เป็นรทบ น่าจะเป็นรทบนะเพราะมันนานมากเลย ไม่นานหรอกวันวันที่นี่แหละเออ เป็นของเป็นเป็นของรางวัลเราจัดจัดกิจกรรมของพี่เบลนะคะ ของพี่เบลกลัวโดนของอยู่นะ กันไกลค่ะเก็บกันไกลนะตัด โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาจัดกันเลย ตัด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 พัสดุนะ รทบ บอกอีกครั้งหนึ่งรทบ รทบ เป็นรทบนะคะเป็นของจากพี่เบลนะเป็นเอ่อ เริ่มกิจกรรมนะคะ ก็โดนของอ่ะ โทษตัดนิดเดียวพอเอ้ยกูโดนนะเอ้ยยาไอ้ยา ยา ไอ้ยา อะไรอะไรเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว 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 เห็นแล้วแบนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขาทำไมมันแก่แล้วอะ โอเคโอเค โอเคโอเค แบะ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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเรื่องเรื่องนี้คือ คิกกี้ กราไม่มีอะไรมากนะคะ ค่ะพอแล้วนะคะวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ นี่นะคะเอ้ยเราจะอยู่ไม่ บ๊ายบาย